ทำไมแดนเร้นเมฆาถึงเลี้ยงกระต่ายในปรมาจารย์ลัทธิมารจุดเริ่มต้นของการเริ่มเลี้ยงกระต่ายของตระกูลหลานเริ่มมาจากหลังจากล่าภูตสายน้ำเว่ยอู๋เซี่ยนได้ไปล่ากระต่ายมาฝากหลานวั่งจีแทนคำขอโทษแถมยังบอกว่าอินเซินปู่ชิชูนั้นช่างแปลกจริงๆไม่มีไก่ป่าแต่กลับมีกระต่ายป่ามากมายไม่กลัวคนตัวอวบอ้วนสนใจจะเอาหรือเปล่าถ้าไม่เอาจะเอาไปให้คนอื่นสองวันมานี้กินอะไรก็รู้สึกว่าอาหารจืดชืดพอหลานจ้านได้ยินดังนั้นก็รีบเอ่ยว่าหยุดเจ้าจะเอาพวกมันไปให้ใครซึ่งเว่ยอิงก็ตอบรับว่าใครย่างเนื้อกระต่ายอร่อยก็เอาไปให้คนนั้นแต่วั่งจีก็รีบให้เหตุผลว่าแดนไร้เมฆาห้ามฆ่าสัตว์เป็นกฎข้อที่สามบนศิลาจารึกวินัยเว่ยอิงก็พูดทำนองจะเอาไปทำอาหารข้างนอกหลานจ้านจึงรับเอากระต่ายสองตัวนั้นมากระต่ายสองตัวนั้นตัวหนึ่งแววตาเฉยชาไร้อารมณ์ส่วนอีกตัวคึกคักร่าเริงปีนกระโดดขี่เพื่อนกลิ้งไปกลิ้งมาเว่ยอิงเห็นดังนั้นก็รีบเรียกหลานจ้านหลานจ้านหลานจ้านที่กำลังคิดว่าจะทำความสะอาดโต๊ะที่กระต่ายสองตัวทำเปื้อนอย่างไรดีถามกลับว่าอะไรเว่ยอู๋เซี่ยนบอกเจ้าดูพวกมันสิทับกันแบบนี้ใช่กำลังยังไม่ทันที่เว่ยอิงจะพูดจบหลานวังจีก็รีบตัดบทพวกมันเป็นตัวผู้ทั้งคู่เว่ยอิงได้ยินดังนั้นก็ประหลาดใจหิ้วหูพวกมันขึ้นมาดูการหิ้วหูกระต่ายไม่ดีต่อน้องอย่าไปทำตามกันนะเป็นตัวผู้จริงด้วยตัวผู้แล้วอย่างไรทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นข้าจับเจ้าพวกนี้มายังไม่ทันสังเกตว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่เจ้ากลับไปดูตรงนั้นของมันสิ้นประโยคนั้นหลานวังจีก็จับเว่ยอู๋เซี่ยนโยนลงจากหอคัมภีร์วันรุ่งขึ้นหลานวังจีก็ไม่มาเรียนด้วยกันอีกเลยอย่างที่รู้กันว่ากระต่ายเป็นสัตว์ที่มีความต้องการทางเพศสูงและยิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขยายเผ่าพันธุ์ได้ไวมากๆถ้าสังเกตดีๆจะสังเกตได้ว่ากระต่ายสีขาวตัวนั้นเหมือนหลานจ้านมากๆส่วนตัวกระต่ายสีดำนั้นเหมือนเว่ยอิงมากๆผ่านไปหลายสิบปีก็ต้องเลี้ยงเป็นฝูงซะแล้วและในนวนิยายซือจุยเคยบอกว่าหากคนจีนเลี้ยงตนเองไว้กับพวกกองกระต่ายกระต่ายกินอะไรตัวเองก็กินอย่างนั้นตอนอาเยี่ยนสองขวบก็เคยโดนเว่ยอิงนำมาฝังดินปลูกเป็นหัวไชเท้าด้วยนะ